ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
ในวันของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้นะ นอกจากนึกถึง พุทธปฏิมากร พระแก้วขาวใสในกลางท้อง ของเราแล้วเนี่ย เราก็ควรจะ ทบทวน ทำความรู้จัก ว่าวันนี้สำคัญอย่างไร ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรง วันนี้เป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ประสูติไปด้วยรูปกายเนื้อที่เราเรียกว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นกายที่ประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ และก็เป็นวันตรัสรู้ หลังจาก ออกบวชแล้ว ก็ได้ตรัสรู้ในวันนี้ คือ15 ค่ำเดือน 6เหมือนกัน อีกทั้งเป็นวันปรินิพพาน ดับขันธปรินิพพาน ถอดกายมนุษย์หยาบเข้าสู่อายตนะนิพพาน เป็นวันตรงกันอัศจรรย์ทีเดียว นี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำความรู้จัก ว่าท่านประสูติที่ไหน ตรัสรู้ที่ไหน ดับขันธปรินิพพานที่ไหน โดยส่วนหยาบ เรา คงจะรู้กันมาบ้างพอสมควรแล้ว แต่ในส่วนที่ละเอียด ที่จะหาฟังได้ยากยิ่ง ก็คือ การประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้เนี่ยอยู่ในที่เดียวกันคือตรงฐานที่7ส่วนภายนอกนั้นแตกต่างกัน ในแต่ละสถานที่ ประสูติที่หนึ่งตรัสรู้ที่หนึ่งปรินิพพานที่หนึ่ง แต่ในแง่ ของความเป็นจริง ในส่วนที่ละเอียด ที่เราไม่ค่อยจะได้ยินได้ฟังกัน ก็คือประสูติตรัสรู้ปรินิพพานณสถานที่เดียวกัน ที่ตรงนั้นก็คือที่ฐานที่7ตรงนี้แหละ คือศูนย์กลางกายฐานที่7โดย กายละเอียดของท่าน ไม่ได้รับอาราธนา จากเทวดาและพรหมทั้งหลาย ในทุกๆจักรวาล ว่าถึงคราวที่จะต้องมาบังเกิด ในโลกมนุษย์ เพื่อที่ จะได้มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะบารมีเต็มเปี่ยมแล้ว จะได้เป็นพระบรมศาสดา บรมครูของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย กายละเอียดของท่านก็ เข้าสู่ปากช่องจมูกของพุทธบิดา พระเจ้าสุโธทนะนั่นแหละ เข้าสู่ปากช่องจมูกขวา แล้วก็เคลื่อนไปที่หัวตา ทางด้านขวาหญิงซ้ายชายขวา เมื่อท่านมาทางด้านขวา เราไปฐานที่สามที่กลางกักศีรษะในระดับเดียวกับหัวตา เคลื่อนกายละเอียดมาฐานที่สี่ที่เพดานปากช่องปากอาหารสำลัก แล้วก็เคลื่อนมาฐานที่ห้าที่ปากช่องคอเหนือลูกกระเดือก ไปที่ฐานที่หกตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสองระดับเดียวกับสะดือ แล้วก็ มาหยุดอยู่ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของพุทธบิดา แล้วก็ บังคับดึงดูด ให้พุทธบิดาเนี่ยเข้าไปหาพุทธมารดา พระนางสิริมหามายาเทวีนั้น เพื่อให้ประกอบธาตุธรรมส่วนหยาบ เมื่อประกอบธาตุธรรมส่วนหยาบ ถูกส่วนเข้าก็เคลื่อน จากกายพุทธบิดาเข้าสู่พุทธมารดา ไปอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของพุทธมารดา และก็ถูกห่อหุ้มด้วยธาตุ หยาบ ที่ประกอบธาตุธรรมส่วนหยาบ อยู่ตรงนั้น เจริญวัยขึ้นมาตามลำดับ จนกระทั่งเคลื่อนออกมา เป็นกายมนุษย์หยาบ ในการประสูติของท่านนี้ก็ เริ่มต้นที่ฐานที่เจ็ด ซึ่งพุทธบิดาพุทธมารดาและตัวของพระองค์นั้น ใจจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน ที่ฐานที่เจ็ดมารวมเป็นจุดเดียวกัน ธาตุส่วนหยาบถึงเคลื่อนและประกอบถูกส่วนกับธาตุกายละเอียดนั้น แต่ในการประสูติจึงประสูติที่ฐานที่เจ็ด และเมื่อเจริญวัยมาตามลำดับ ผ่านการขั้นตอนการศึกษาในทางโลก สำเร็จศิลปศาสตร์18ประการ จากครูที่ดีที่สุดในแผ่นดิน ใช้เวลาศึกษาแค่7วัน แล้วก็ดำเนินมาเรื่อยๆจนกระทั่ง บารมีเต็มเปี่ยม ก็เบื่อหน่ายในกามสุข ในการครองเรือน แม้จะสมบูรณ์ในกามสุขเพียงใด แต่บารมีนี้แก่กล้าแล้ว ก็หลุดพ้นจากกามสุขอันนั้น ได้ออก บำเพ็ญพรต ออกทรงผนวด ได้ผ่านขั้นตอนของการศึกษาจาก ครูบาอาจารย์ต่างๆในยุคนั้น ซึ่งในที่สุดก็ได้แค่สมาบัติ8ลองทดลองถือศีลอด เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยค ทำตัวให้ลำบาก แต่ก็เพราะว่ามันไม่ใช่หนทางที่จะ ดับทุกข์ได้ อดอย่างที่ไม่มีใครจะอดอย่างท่าน บำเพ็ญพรตอย่างนั้น กามสุขก็ผ่านมาแล้ว ก็แปลว่าไม่ใช่ทั้งสองทาง รวมทั้งสมาบัติ8ที่เข้าถึง ก็ทำท่า ว่าคล้ายว่าจะใช่ แต่ก็ยังดับทุกข์ไม่ได้ มันดับได้เหมือนหินทับหญ้า หินก้อนใหญ่ทับหญ้า คือหญ้ามันไม่งอกแต่มันไม่ตาย สมาบัติ8ก็เหมือนกัน เหมือนกดทับกิเลสอาสวะเอาไว้ แต่กิเลสอาสวะยังมีอยู่ ถ้าได้โอกาสได้ช่องมาอะไรก็จะสำแดงผล ดังนั้นจึงได้ปลีกตัวแสวงหา วิเวก หาหนทางดับทุกข์ ด้วยพระองค์เอง และในที่สุด ก็ได้มาพบหนทางนี้ เมื่อ ท่าน ประทับนั่งอยู่ใต้โคนไม้พระศรีมหาโพธิ์ หยุดใจปล่อยวางหมด เพราะทุกสิ่งก็ผ่านมาแล้ว กามสุขก็เลิศที่สุด ในชมพูทวีป อัตตกิลมัฏฐานโยค ถือศีลอด บำเพ็ญทุกขกริยากระทำมาแล้ว สมาบัติ8เหมือนหินทับหญ้ากระทำมาแล้ว ในสุดพระองค์ก็ปล่อยวางในทุกสิ่ง หยุดนิ่งอย่างเดียว พอถูกส่วนใจเข้าไปอยู่ที่ฐานที่7และก็เห็นไปตามลำดับอย่างที่ได้กล่าวมาไว้เบื้องต้นนั่นแหละ จนกระทั่งเข้าถึง กายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หลุดล่อนจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย ในช่วงก่อนหน้านี้ก็ได้บรรลุวิชา ปุเพนิวาสานุสยานและจุตูปปาตญาณ ระลึกชาติหนหลังได้ เห็นชัดแจ่มทีเดียว รู้เรื่องราวประวัติชีวิต ของตนเอง ในภพภูมิที่ผ่านมาในอดีต เห็นการขึ้นขึ้นและลงของชีวิตว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมไป ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูงล้วนมีทุกข์ทั้งสิ้น ชนชั้นล่างก็ทุกข์แบบชนชั้นล่าง ชนชั้นกลางก็ทุกข์แบบชนชั้นกลาง ชนชั้นสูงก็ทุกข์แบบชนชั้นสูง เป็นมาหมดแล้ว ก็ เกิดความเบื่อหน่าย เมื่อเห็นชีวิตขึ้นขึ้นลงลง ถ้าวนเวียนอยู่ในวัฏฏะชีวิตมันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าประมาทในการดำเนินชีวิตไม่สั่งสมบุญบารมี มีความตระหนี่สนุกสนานเพลิดเพลิน หรือไปเกี่ยวข้องกับอบายมุข ภพต่อมาก็ตกต่ำ ภพภูมิไหน ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ไม่ตระหนี่สั่งสมบุญกุศลคบบัณฑิตนักปราชญ์ชีวิตก็สูงส่ง ก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้ แล้วก็ ตรวจตาต่อไป ว่า คนอื่นก็เป็นอย่างนี้ไหมสรรพสัตว์ทั้งหลายนะ ก็ เห็นว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายก็เหมือนกัน เห็นภพภูมิต่างๆนรกสวรรค์เห็นหมด ตรวจตากันไปหมดตัวถึง เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรม กฎสากล ที่ทุกคนจะต้อง ตกอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์นี้ ก็จึงสลดใจ เกิดธรรมสังเวชคลายความผูกพันกับทุกสิ่ง ใจก็ดิ่งเข้าไปสู่ภายในเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆมุ่งที่จะหลุดพ้น จากกิเลสอาสวะ และในสุดก็ หลุดพ้น จากกิเลสอาสวะได้ เข้าถึงกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ที่ตรงฐานที่7ตรงนั้นแหละ ตรัสรู้แล้ว ก็ได้โปรด สัตว์โลกทั้งหลาย เริ่มต้นจากพระปัญจวัคคีย์เรื่อยมาตามลำดับ องค์สุดท้ายคือสุภัททปริพาชก 45 ปี ท่าน ได้อบรมสั่งสอน ตั้งแต่ภาคเช้า เช้าสายบ่ายเย็นค่ำกลางคืนเที่ยงคืน สอนทั้งมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จนกระทั่ง ถึงเวลาอันควร ท่านก็ ดับขันธปรินิพพาน โดยประทาน ปัจฉิมโอวาท ให้ทุกคนเนี่ยดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท คำว่าไม่ประมาทในที่นี้ก็คือ ให้พยายาม ทำกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ให้หยุดให้นิ่ง จะได้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งหลาย หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะไปนิพพานได้เช่นเดียวกับพระองค์ แล้วก็ ดำเนินจิตเข้ามหาสมาบัติ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้กายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ซ้ำมหาสมาบัติไม่ซ้ำที่ คือหยุดนิ่งไปเรื่อยๆมันก็จะดับหยาบไปหาละเอียดไปเป็นชั้นๆกันไปเรื่อยๆ แต่มีพระอนุรุทธะเป็นพยาน อนุรุทธะผู้เลิศทางทิพยจักขุ ตามเห็นไปได้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเข้ามหาสมาบัติไม่ซ้ำกันเป็นอย่างไร ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วก็เห็นการดับขันธปรินิพพาน เข้าสู่อายตนะนิพพาน แดนแห่งเอกันตบรมสุข เพราะฉะนั้นประสูติตรัสรู้ปรินิพพานถ้าพูดถึงในแนวแห่ง ภายใน การปฏิบัติ ประสูติก็ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตรัสรู้ก็ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ดับขันธปรินิพพานกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ส่วนภายนอกก็คนละที่กันดังที่เราได้ศึกษามาแล้ว เพราะฉะนั้นฐานที่เจ็ดตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ที่ลูกทุกคนจะต้อง เอาใจใส่ ก็เอาใจของเรามาใส่อยู่ตรงนี้ มาวางมาหยุดมานิ่งอยู่ที่ตรงนี้ เพราะตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะทำให้ เราดับทุกข์ได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง แล้วก็จะได้เห็นไปตามอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้เห็น แล้วเราก็จะได้เป็นอย่างที่ท่านเป็น ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละ วันนี้เป็นวันวิสาขบูชา วันพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ลูกผู้มีบุญทุกคนทั่วโลก ก็ควรจะมาระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังกล่าว โดยการปฏิบัติ เป็นพุทธบูชา เพื่อเป็นทางมาแห่งบุญของเรา และก็เป็นหน้าที่ของเราที่เป็นชาวพุทธ จะต้องให้ความสำคัญกับวันนี้ เป็นอย่างมากทีเดียว ถ้าไม่มีวันนี้ เราก็ไม่มีโอกาสจะรู้เรื่องราวอย่างนี้ การไม่รู้เรื่องราวอย่างนี้เป็นอันตรายต่อชีวิต ซึ่งมีสิทธิ์จะทำให้เราดำเนินชีวิตผิดพลาด แล้วก็จะปิดสวรรค์ไปอบาย มีความทุกข์ทรมานอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ทั้งวัน โดยเฉพาะตอนนี้ ให้ตรึกระลึกนึกถึงองค์พระแก้วขาวใสบริสุทธิ์ เอาไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประคองใจให้หยุดนิ่งๆอย่างสบายๆ รักษาความบริสุทธิ์กายวาจาใจของเราเอาไว้
<laughs>